ก็จริงๆอย่างที่ได้รู้สรรพคุณไปเลยครับคือตัวของ Belotero เนี่ยมันทำให้เราอะลดขั้นตอนในการบำรุงลงไปเยอะพอสมควรเลยแล้วก็เรามีเวลาออกไปทำกิจกรรมแบบเยอะขึ้นบางทีเรารู้สึกว่า เราทำงานหนักเรากลับมาเราไม่มีเวลาบำรุงตัวเองอย่างเงี้ย แต่ว่าตื่นเช้ามาก็สามารถออกไปทำงานได้อย่างมั่นใจโดยที่แบบ ไม่ต้องบำรุงเยอะ
อย่างบางคนอาจจะกลัวแบบอะไรแบบนี้ตัวเราเองให้ความมั่นใจความการันตียังไงบ้างคะกับ
ก็จากตัวเองที่ใช้แล้วอะครับก็เป็นอย่างเงี้ยแหละฮะ
อยากหล่อใสออร่าก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อยากหล่ออยากสวยออร่าก็ต้องแบบนี้นะครับ
อ่ะงั้นให้ฟิล์มฝากอีกทีหนึ่งเลยค่ะ
ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับฝาก Belotero Revive นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยอยากจะบอกว่ามันช่วยลดขั้นตอนในการบำรุงเรามีเวลาเพิ่มขึ้นในชีวิตออกไปทำกิจกรรมได้แบบ ได้เยอะขึ้นจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อนะครับก็ต้องไปลองด้วยตัวเอง
อ่ะอัปเดตงานตอนนี้คืออากองแม่หยัวเปิดกล้อง
กำลังจะเปิดครับ
เออ
กำลังจะเปิดยังไม่เปิด
ความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างนะคะกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ ถามว่าพร้อมไหม ก็
ยัง
พร้อมครับก็พร้อมตื่นเต้นแต่ว่าคือ ด้วยความ เป็นพล็อตที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ผมก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมจริงๆมันก็เลยทำให้ผมตื่นเต้นมากๆกับการที่จะได้เปิดโลกใบใหม่ของตัวเอง
มันต้องไปทำการบ้านในส่วนไหนเป็นพิเศษไหมที่บอกว่ามันเปิดโลกการแสดงใหม่ของเราอะไรแบบเนี้ย
คือด้วยคอนเทนต์ที่เปลี่ยนไปครับคอนเทนต์ ที่เราจะนำเสนอมันเปลี่ยนไป หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นวิธีการนำเสนอรวมถึง ความเป็นตัวละครต่างๆเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้น วิธีการต่างๆที่เราอยากถ่ายทอดไปให้คนดูก็ มีความซับซ้อนขึ้น มันก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นรวมถึงการ ดูแลรูปร่างตัวเองด้วย
อืมทำไมมันถึงแบบเหมือนแบบเลื่อนเปิดกล้องหรือว่ามันมีแผนวางไว้แล้วเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันยังไม่เปิดสักทีอะ
กำลังจะเปิดแล้วครับกำลังที่แปลว่าอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว
อืม อ่า
คือด้วยความที่ ผู้กำกับเขาคิวทองครับ
อ่า
ผู้กำกับเขาคิวทองก็เลยต้องรอ คิวผู้กำกับนิดนึง
อืมแต่นี่คือตอนนี้คือทีมงานก็เตรียมความพร้อมคือทุกอย่างก็คือ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับเริ่มจริงๆมีคิวเปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
อืม
คิวนักแสดงไม่ได้มีปัญหาอะไร
คิวนักแสดงไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
เพราะว่าเหมือน นางเอกเองเขาก็แบบโออินเตอร์มาอยู่ด้วยคิวเขาก็ทองเหมือนกันแต่อันนี้คือก็ไม่ได้มีปัญหา
ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ คือจริงๆอ่ะทุกคนเคลียร์คิวเพื่อ รอให้สำหรับแม่หยัวเลย แต่ว่า ด้วยที่ผ่านมาทุกคนก็จะรู้ว่าพี่สันทำ สงครามสมรส แล้วก็บางกอกคณิกา สองเรื่องก็คือคิว7วันก็คือคิวแน่นกว่านักแสดง
อืม
แล้วก็พอเขาปิดทั้งสองเรื่องมาเนี่ยเขาก็ต้องมีเวลาเป็นทำ pre-production ก็ต้องให้เวลาพี่สันเขาทำการบ้านด้วย
อืมจริงเรากังวลไหมเพราะว่าคนคาดหวังนะ
ใช่เพราะมันแค่ตอนแรก
เนี่ยตอนแรกไม่กังวลหรอกพอถามกันแบบเนี้ยเริ่มกังวลแล้วนะ
แล้วยิ่งเป็นของกำลังกับกำกับของพี่สันด้วยอีกอย่างเงี้ยทุกคนก็อู้
มันดูเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะ
ใช่
เหมือนแบบสองเรื่องที่ผ่านมาเขาปัง
จริงๆจริงๆตอนแรกไม่กังวลเท่าตอนนี้แล้วล่ะ โดนถามเยอะจนเริ่มกังวลละ ก็เต็มที่ครับถามว่ามันมีกังวลไหมผมว่า ก็กังวลบ้าง กังวลบ้างแหละแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็อยากทำให้เต็มที่แค่นั้นเอง
แต่
กองนี้เขาเหมือนมีแต่คนหุ่นดีๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
healthy กันทั้งหมดเนาะเขาฟิตหุ่นกันทั้งหมดเลยนะ
เขาฟิตหุ่นกันทั้งกองเขานัดกันหรือว่าอะไร
ทั้งพระเอกนางเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เราก็อยากให้แบบท่านผู้ชมแฟนๆละครได้ดูอะไรที่มันสวยงามไง ก็ทำเพื่อคนดู
ได้เห็นแน่นอนเนาะ
ได้เห็นแน่นอนครับ
จะได้โชว์มากขึ้นเหรอคะ
ก็ต้องรอติดตามนะครับ ต้องดูแม่หยัวนะครับดูสดด้วยนะครับ
อ่า ให้ออนก่อน
อ๋อยังไม่ได้เริ่มถ่ายขอโทษ ขายของแล้ว
แต่เหมือนฝั่งพระเอกช่องวันตอนนี้เขาก็ฟิตหุ่นกันเยอะขึ้นนะเหมือนตรงๆหรืออะไรเราก็ไปฟิตพอไหมอะไร
เขาหุ่นดีอยู่แล้วตรงๆอ่ะเขาหุ่นดีตั้งแต่เกิดออกมาจาก ท้องแม่ก็คือมีซิกแพคแล้ว
อันนี้แบบเลย
ไม่จะถ้าสังเกตคือตรงๆก็คือแบบเป็นคนที่หุ่นดีดูแลตัวเองดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
อืม เรา
มีขอคำแนะนำไหมจากเขา
ฮะ
ขอคำแนะนำเรื่องซิกแพค
น่าจะ ขอยากหน่อย
ทำไม
เขาไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้
อันนี้น้อยใจบ่นหรือว่าอะไร
เพราะ
อันนี้น้อยใจบ่นหรืออะไรเอ่ย
เป็นปกติอยู่แล้วครับ
เป็นปกติที่
เป็นปกติของเขาอยู่แล้วที่ไม่ค่อยมีเวลาให้เพื่อนพี่น้อง
แล้วเขามีเวลาให้ใครอ่ะ
เพราะอะไรเหรอคะเพราะอะไรเพราะอะไร
อะไรนะฮะ เพราะอะไรก็รู้กันอยู่แล้วไม่ต้องมาถามผม
ก็หลายคนไม่รู้ไง
รู้อยู่แล้วมาถามอะไรผม
ไม่น้อยใจเพื่อนเหรอคะเนี่ย
หยอกเล่นเฉยๆเนี่ยขยี้
ถ้าเรามีบ้างอาจจะยิ่งกว่าเขาก็ได้นะ
เฮ้ยผมเป็นคนให้เวลากับเพื่อนเต็มที่ครับ
เออแล้วตกลงมีไหมคะ
ฮะ มีแฟนๆละครเต็มไปหมดเลย
เออ
จ้า
เหงาไหมคะ
ไม่เหงาครับเพราะว่ามีลูกสอง ตัว
อ่า
เออ
ไม่เหงาแล้ว
แล้วมีแฟนยังคะ
ก็บอกแล้วมีเยอะไงแฟนๆละคร
แล้วแฟนตัวจริงอะ
รอไปก่อน
มีคนเข้ามาเลย
ก็มีมันก็มีรอไปก่อนช่วงนี้ทำงานกับเลี้ยงลูก
อืม เรา ไอ้คือเราไม่เราคืออ่ะเพื่อนๆมีแฟนกันหมดเรา โอเค
โอเคเราโอเคครับทำไมอ่ะเรามี ผมอยู่บ้านเลี้ยงแมวได้ผมมีความสุข
อืม
ถ้ามีมันก็มีเองเดี๋ยวก็เห็น
เออหรือมีแล้วเราไม่เห็น
ฮะ
หรือมีแล้วแต่แบบพี่ไม่เห็น
เดี๋ยวก็เห็นเองถ้าอยากให้เห็นเดี๋ยวก็เห็นเอง
ก็อยากเห็นว่าอ่ะอันนี้ตอนนี้โสดสนิทไหมคะ
ก็มีคุยครับมีคุยมีคุย ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มี ก็มี
ก็ต้องรอดูกันเนาะ
ก็มีจ้า ก็มีจ้า
ไม่รู้มีพิรุธค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
ไม่รู้มีพิรุธ
พี่รู้ตรงไหนอ่ะ
มันดูอึดอัดนะ
ก็เดี๋ยวเห็นเองไงเดี๋ยวอยากให้เห็นเดี๋ยวเห็นเอง
แต่ก็ลองดู
ฮะ อะไรอะไรอะไรจ๊ะ
เรียกใส่ค่ะ
พอบอกว่าก็ลงรูปอยู่นะ
ฮะ
เคย มีรูปที่ใส่รวมๆอะไร
มีรูปละ
อืมเดี๋ยวก็เห็นเอง
เขาโอเคไหมคะเราไม่เปิดตัว
รีบเหรอ
เออรีบดีอยาก
ก็ทำไมอ่ะ คนอื่นเขาอยาก
เห็นเห็นมีแฟนไง
ก็ปล่อยคนอื่นเขามีไปก่อน ช่วงนี้ก็ถ่ายละครก็สองเรื่องแล้วไง
เรียกว่างานเยอะ
เลี้ยงลูกอีก ใช่ ทุกวันนี้กลับบ้านมาก็ต้องมานั่ง เลี้ยงลูกสองตัว ก็หมดเวลาแล้ว
ไม่รีบร้อนเนาะ
ไม่รีบร้อนครับแต่ว่า ถ้ามีเดี๋ยวเห็นเอง
รอเลย
รอเลย